ศาสนากับจิตวิญญาณภาค2 <laughs> ภาคแรกผมพูดไว้น่าจะประมาณ2เดือนมาแล้ว แล้วก็มีต่อเนื่องด้วยคริสเตียนกับศาสนานะ จริงๆกงก็อยากตอกย้ำให้เราเข้าใจในสองสิ่งนี้อย่างแจ่มแจ้งนะประมาณปี2ปีที่แล้วกงก็เคยนำเสนอเรื่องพระเจ้ากับศาสนา แล้วก็เรื่องมนุษย์กับศาสนา ใครสนใจใครศึกษา ก็ย้อนกลับไปดูได้นะ กงจะไม่พูดซ้ำเรื่องเดิมนะ จะบอกให้ เอาละ เรามาเข้าเรื่องกัน ศาสนากับจิตวิญญาณ มันเป็นคนละเรื่องเดียวกัน <laughs> ผมเคยพูดไว้ในภาคแรกแล้ว ศาสนาคือกฎเกณฑ์ข้อบังคับ ข้อปฏิบัติ พิธีกรรม กฎบัญญัติ กรอบของศีลธรรม ที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะ เพื่อให้เรามีกฎกติกาไม่ออกนอกลู่นอกทาง กฎทั้งหลายเหล่านี้ ถ้าอยู่ในวัด เราเรียกว่าศาสนานะ แต่ถ้าอยู่นอกวัด เราเรียกว่ากฎหมายบ้านเมือง <laughs> เข้าใจเนาะทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ ก็เพื่อให้มนุษย์อยู่ด้วยกันอย่างผาสุก ไม่ล้ำเส้นกันและกัน ใช่ไหม ศาสนามีไว้เพื่อควบคุม ปกครองจิตใจมนุษย์ในโลกเนี้ยนะ ศาสนามีไว้ใช้กับมนุษย์เท่านั้น นี่คือความหมายของศาสนาพอสังเขปนะทีนี้จิตวิญญาณคืออะไรล่ะจิตวิญญาณเป็นพลังงานที่ละเอียด จิตวิญญาณไม่ใช่ของโลกนี้ แต่อยู่เหนือโลกนี้นะจิตวิญญาณเป็นกายละเอียด มองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ แต่ทรงพลานุภาพอย่างยิ่งนะ เมื่อจิตวิญญาณอยู่ในมนุษย์ มนุษย์ก็เป็นผู้มีชีวิตเมื่อไหร่ที่จิตวิญญาณไม่อยู่กับมนุษย์ มนุษย์คนนั้นก็เท่งถึงนะเพราะฉะนั้นมนุษย์กับจิตวิญญาณจึงต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เราจึงมีชีวิตโลดแล่นอยู่บนโลกนี้ได้ยังไงล่ะฮะกงเคยบอกในคลิปที่แล้วแล้วว่า จิตวิญญาณของเรามาจากพระเจ้า จิตวิญญาณเราเป็นสิ่งทรงสร้างของพระเจ้าที่ทรงฤทธานุภาพไร้ขีดจำกัด <laughs> แต่เราก็ไม่รู้สึก อย่างนั้นเลยใช่ไหม ความจริงก็คือ จิตวิญญาณเราถูกขัง อยู่ในร่างกายนี้นานเกินไป นานจนเราเคยชินอยู่กับร่างกายนี้ จนเรารู้สึกว่าไอ้ร่างกายเนี่ยมันเป็นตัวเราจริงๆ <laughs> กงถึงพยายามบอกให้เราตื่นรู้ยังไงล่ะนะ สมองซีกซ้ายของเรา มีไว้ติดต่อกับโลกกายภาพ ก็คือโลกเนี้ยนะ ส่วนสมองซีกขวามีไว้ติดต่อกับโลกภายใน ก็คือวิญญาณ แต่สมองซีกขวาจะตื่นตัว ตอนที่เรานอนหลับ นะ คือสมองสองซีกจะไม่ทำงานพร้อมกันนะโดยปกติเราใช้ชีวิตอยู่กับ โลกกายภาพ สมองซีกซ้าย จึงทำงานเก่ง นะ เก่งจนแย่งสมองซีกขวาทำงาน เรียกว่าแย่งทำงานแย่งไปถึง 80-90% เลยทีเดียวนะ เราจำเป็นต้องกระตุ้น ให้สมองซีกขวาทำงานมากขึ้น ก็คือให้ทำงานได้แม้กระทั่งในตอนที่เราตื่นอยู่ ไม่ได้นอนหลับคือตื่นอยู่สมองซีกขวาก็ทำงานอยู่ โอ้ ไม่ง่ายเนาะ <laughs> ทำยังไงล่ะ สนใจแล้วใช่ไหม จริงๆมันมีหลายวิธีปลุกจิตวิญญาณเราตื่นขึ้น เช่น การทำสมาธิ จะสายไหนก็ได้นะ เอาที่เราสะดวกนะ หรือสายอะไรฝ่าหลุนกง เคยได้ยินไหมฝ่าหลุนกง หรือลำมวยไทเก๊ก นะ <laughs> ได้ทั้งนั้น ส่วนสำหรับคริสเตียนเราเขาเรียกว่าการเฝ้าเดียว และก็การนมัสการพระเจ้าด้วยบทเพลง ยิ่งถ้าเครื่องดนตรี ในโบสถ์นะ ถ้าเครื่องดนตรีเป็นวงคอนเสิร์ต ย่อมๆอันนี้ยิ่งดีใหญ่เลยนะ อันนี้คนเป็นคริสเตียนก็น่าจะทราบดีนะ เราเคยดูใน YouTube ใช่ไหม ที่มีการประกาศข่าวประเสริฐในงานสัมมนาใหญ่ๆแถวประเทศทางแถบแอฟริกานะ มีผู้คนมาร่วมเป็นแสนเป็นล้านเลย ไม่ใช่น้อยๆนะ ผู้ประกาศข่าวประเสริฐเขาก็จะมี คอนเสิร์ตใหญ่มีวงคอนเสิร์ตใหญ่นะ เวลาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าดังกระหึ่มนะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าก็ขับเคลื่อนอย่างรุนแรงนะ ปลุกจิตวิญญาณของมนุษย์ที่อยู่ท่ามกลางที่ประชุมนั้น ทุกคนโห่ร้องสรรเสริญพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดี ปรากฏว่าคนที่เจ็บป่วยที่ถูกหามถูกแบก ถูกเข็นเข้ามาในงานต่างคนต่างก็ลุกขึ้นร้องสรรเสริญพระเจ้าเต้นโลดสรรเสริญพระเจ้าอย่างอัศจรรย์ หายโรคกันทุกๆคน <laughs> หายโรคกันทุกคนด้วยฤทธานุภาพของพระวิญญาณของพระเจ้า บวกกับวิญญาณของมนุษย์ทำงานร่วมกันนะ มันไม่กงพูด <laughs> กงต้องขอโทษคนที่ไม่เป็นคริสเตียนนะอาจจะรู้สึกสัมผัสไม่ได้กับสิ่งที่กงพูดนะ แต่สำหรับคนเป็นคริสเตียนน่าจะสัมผัสได้ในสิ่งที่กงพูด ขณะที่กงพูดอยู่เนี่ยวิญญาณภายในมันยังรู้สึกซาบซ่าน รู้สึกตื้นตันใจ นะจริงๆนะ อยากบอกคริสเตียนที่ไม่ยอมไปโบสถ์วันอาทิตย์ว่า คุณพลาดโอกาสสำคัญในชีวิตอย่างยิ่ง คุณรู้ไหม เวลาที่เสียงเพลง สรรเสริญพระเจ้าดังขึ้นในโบสถ์ แล้วคุณกระตือรือร้นลุกขึ้นยืนชูมือสุดเหยียดร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ปล่อยอารมณ์เต็มที่ สมองซีกขวาของคุณมันถูกกระตุ้น ตื่นตัวจิตวิญญาณของคุณมันตื่นขึ้นแตะต้องสัมผัสกับบัลลังก์ของพระเจ้า นั่นคือการรับใช้ พระเจ้าที่พระองค์พึงพอใจที่สุด นั่นคือการถวายสรรเสริญพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณที่เป็นความจริง หลานๆฟังถึงตรงนี้แล้วรู้สึกยังไง ศาสนากับจิตวิญญาณมันไปคนละเรื่องเลยใช่ไหม แต่มันก็ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกันอย่างช่วยไม่ได้ โอกาสหน้าผมจะค่อยๆเปิด เปิดเผยวิธีใช้จิตวิญญาณกับศาสนาให้ส่งเสริมซึ่งกันและกันเพราะยังไงวิญญาณของเราก็อยู่ในร่างกายนี้เพื่อสื่อสารกับโลกกายภาพอยู่ใช่ไหม อยากบอกเคล็ดลับคริสเตียนไว้ว่า ไบเบิลเป็นพระคำของพระเจ้าที่ถูกเขียนขึ้นโดยคนของพระเจ้าที่วิญญาณเขาอยู่ในเลม่าขณะที่เขียน นะดังนั้น ขอเวลาเฝ้าเดี่ยวสมองซีกขวาต้องทำงานวิญญาณของเราจึงจะเคลื่อนพระคำของพระเจ้าจึงจะสำแดงเลม่าออกมาอย่างท่วมท้น เข้าใจไหมคริสเตียนทั้งหลาย โอเค bye bye